เป็นการทำพิธีกรรายการข่าวครั้งแรกของแจ็คกี้นะคะ ความยากก็คือ มาก
ทุกอย่างบนโลกนี้ที่มันควรจะผิดพลาดอะ
มันได้ผิดพลาดหมดแล้วในวันนี้ โอ้ย fail ละหนึ่ง
Lady Jackie ค่ะ
เขินหน้าสดจังเลยอะถ่ายแค่นี้ได้ไหมบางกัน นี่คือคืนก่อนที่เราจะไปทำ demo กันนะคะทุกคน
ก่อนที่เราจะไปทำ demo นะคะ เขาก็จะแจกเอกสารแบบนี้เรามานะคะ ซึ่ง
แจ็คกี้ก็ได้ทำการอ่านการขีดอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า
ตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเป็นพิธีกรรายการข่าวมาก่อนนะคะ ปกติก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว บอกกับว่าเราจะจับประเด็นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างตื่นเต้นเลยนะ แต่ว่าวันนี้ต้องนอนก่อน เพราะการนอนพอจะทำให้เรามีพลังไปนอนกันนะคะ Good night ค่ะ สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะ วันนี้เรามาเปิดกันที่บ้านก่อนนะคะ เหตุผลที่เปิดที่บ้านเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะต้องใส่แมสยาวๆแล้วนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าแจ็คกี้ได้รับเลือกเป็นพิธีกรในข่าวสามสี ซึ่งก็คือเป็นการทำพิธีกรรายการข่าวครั้งแรกของแจ็คกี้นะคะ ตื่นเต้นแล้วก็บอกตรงๆเลยนะทุกคนว่า
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไง ทำไม่เป็นและที่สำคัญคือ
เป็นรายการสดด้วยนะทุกคน ความยากก็คือ มากนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามีนัดทำ demo tape นะคะ กับพี่ๆเขานะคะอ่ะไปทุกคน let's go to Baridon yeah อุ้ยละครค่ะ อุบัติไหลอุบัติลาฝากด้วยนะคะ เล่นด้วยค่ะ แต่ไม่ได้อยู่ในโปสเตอร์ไปเข้าช่องกัน อยู่ในลิฟต์คนเดียว ฉันอยู่ในลิฟต์คนเดียว ฉันจะเต้นยังไงก็ได้ เต้นยังไงก็ได้ สวัสดีค่ะ พี่เจนนี่เทียนโพ สวัสดีจ้า ไม้วลีหล่อมกันนะเนี่ยอ่ะถึงแล้วค่ะทุกคน ทำตัวเป็นคนปกติค่ะ
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
นะขมักเขม้นอ่านสคริปต์นะฮะ
ใช่ใช่ไม่เคยอ่านมาก่อนเลยค่ะ อยู่ๆก็คือต้องเข้าแล้วเลย
ยังไงยังไงเห็นบรรยากาศแล้วเป็นยังไงฮะ
เอาจริงเครียดมากเลยอ่ะ
พี่อามลองหนูมาปะเนี่ย
มาดูกันนะฮะว่าแจ็คกี้จะรอดหรือร่วงนะฮะ
ล่วงค่ะ ดีนะเขามีซ้อมสองวัน
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู
ยังไงจ๊ะ
ยังไงลูก
แมสก็ห้ามถอดเมารถอีกต่างหาก
วันนี้เป็นวันที่สองนะคะ ที่เราจะมาทำการซ้อม
แล้วเราจะมาออกรายการสดด้วยรีวิวบันเทิงก็เลยแต่งตัวสวยงามอย่างนี้
แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ทุกคนถึงบ้านแล้วค่ะเอาตรงนะตอน
ในสมองเบลอลิ้นพันคือแบบ
เหมือนตอนนี้ร่างกายไม่สามารถใช้งานได้ในบางส่วน ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ คือวันนี้แจ็คกี้ไปซ้อมมารอบที่สองแล้ว
ก็ได้เข้ารายการสดด้วยก็คือรีวิวบันเทิงใช่ไหมคะ
ทุกคน
ทุกอย่างบนโลกนี้ที่มันควรจะผิดพลาดอะ
มันได้ผิดพลาดหมดแล้วในวันนี้คือแบบวันนี้รู้สึกแบบพังมากเลยอะเราพยายามที่จะอ่านข่าวจับประเด็นอะไรอย่างนี้แล้วใช่ปะแต่มันกลายเป็นว่าตอนที่เราไปถึงหน้างานจริงๆอะอย่างรีวิวบันเทิงเงี้ยเราอะลืมส่งเข้าคลิปเสียงกลายเป็นว่าเราไปรวบแล้วมันเป็นรายการสดอะมันไม่ควรจะเกิดขึ้นโอ้ยเฟลละหนึ่งตอนที่พี่เขาพูดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบนั่งจดทำการบ้านขีดวงเสร็จปุ๊บเราก็ได้ยินพี่คนนึงเขาก็พูดขึ้นมาว่า
น้องอ่านข่าวจับฉ่ายนานมากเลยนะทำไมไม่ให้น้องอ่านข่าวจับฉ่ายคือพี่เขาก็หวังดี
ฉันอะก็ด้วยความที่มัวแต่มุ่นอยู่กับการวงการอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยพูดกับพี่เขาว่าอุ้ยไม่เป็นไรพี่อะไรก็ได้แล้วหูฉันก็ดับฉันไม่ได้ยินไม่ได้สนใจกับสิ่งที่เขาพูดอีกเลยกลายเป็นว่ามาถึงปุ๊บ
ก็เปิดรายการแล้วก็นั่งกันสวัสดีค่ะนู่นนี่แจ็คกี้ก็เสียงจะหอบหอบแหบๆนิดนึงเหมือนประมาณว่าไม่ค่อยมั่นใจถูกปะ
แล้วเราก็ทักทายกันตามปกติคือเราอะเป็นคนเชื่อมประโยคพูดเชื่อมให้เข้าข่าวอะไม่เป็นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็อยากโชว์ skill เรื่องการกิน
เพราะว่ามันเป็นข่าวจับฉ่ายแต่มันไม่ใช่ข่าวเราเรามั่นใจว่าไม่ใช่ข่าวเรา
เราก็เลยบอกเขาแบบเอออาหารการกินเนี่ยพี่ๆแต่ละคนเคยเจออะไรแปลกๆในอาหารบ้างไหม
พี่ๆเขาก็พูดก็เล่าก็อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่แบบพี่ๆเขาเล่า
เราก็คิดในใจว่าคือใครเล่าข่าวนี้ก็พูดสินึกออกปะซึ่งพี่ๆเขาก็เงียบกันเว้ยแล้วเหมือนแบบสายตาเขาทั้งสองคนก็คือเหมือนหันมามองว่าอ๋อมึงอะคือทุกคนแจ็คกี้ก็แบบว่าเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ข่าวฉัน
ข่าวแบมของฉันนะข่าวแบมฉันวางเตรียมพร้อมมากเนี่ยข่าวแบม
ทุกคนกลายเป็นว่า
เขาคงพูดกันตอนหลังไมค์อะว่าแบบ
ไม่ใช่หลังไมค์หรอกไอตอนที่เราบอกว่าเราหูดับนี่แหละว่าแจ็คกี้อ่านข่าวจับฉ่ายฮะข่าวจับฉ่ายเป็นของฉันโอ้โหแค่นั้นละค่ะ
อีแจ็คกี้ซึ่งมีกระดาษอยู่ประมาณสิบกว่าแผ่นที่อยู่ตรงนั้นอะ
นั่งเปิดหาถ้ามันเป็นความเป็นจริงอะทุกคนมันไม่ได้เพราะว่ามันคือรายการสดนี่คือแค่จุดเริ่มต้นรอบแรกที่แจ็คกี้ซ้อมวันแรกที่ซ้อมที่ถ่ายให้ทุกคนดูแจ็คกี้ได้ใส่อีหูนั่นใช่ปะรู้ปะอีหูนั่นน่ะ
ในหูเนี่ยเราจะได้ยินคนข้างบนพูดว่าใช่ใช่หรือไม่ก็ต้องได้ยินเสียงลมเสียงเดินเสียงกดปุ่มทุกอย่างบนข้างบนเราจะได้ยินหมด
แต่เราต้องมีสมาธิอยู่กับไอ้ข่าวเนี่ยแล้วถ้าข้างในเขาพูดอะไรขึ้นมาเราต้องไม่หยุดอีนี่นะแล้วที่สำคัญคือการมองกล้องก็ยาก
คือพอเราเป็นนักข่าวเรานั่งเรียนกันสามคนใช่ปะ
กล้องอ่ะมันก็มีสามตัวมันมีอยู่บนเครนมีอยู่ข้างๆแล้วมันมีจออีกเพราะว่าเขาต้องเปิดคลิปให้เราดูแล้วเราต้อง react หลังจากที่เราได้ดูคลิปนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอ้โหงงมันเลยแบบยากจังเลยอ่ะแล้วที่ยากมากคือการรักษาเวลา
คือทุกคนเขาจะมีบอกเลยสมมติ
ข่าวเนี้ยเราอ่านเสร็จใช่ปะอย่างวันนี้เราก็เห็นเป็นกระดานซึ่งกระดานเนี้ยจะไม่ได้ขึ้นตลอดแต่อีที่อยู่ในหูเนี่ยจะบอกเราตลอดว่าข่าวนี้มีทั้งหมดห้านาที
เราต้องใช้สติสัมปชัญญะของเราทั้งหมด
ในการจับเวลาว่าข่าวกี่นาทีแล้ว
จะรู้ได้ยังไง ว่าข่าวนี้กี่นาทีแล้ว
คือเขาก็บอกว่าแบบ
มันจะต้องนับในใจหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็นั่งคิด
อยู่นะกูต้องสนใจอันนี้ต้องมองกล้องต้องอ่านข่าวและต้องคำนวณเวลาในใจเป็นวินาทีหรอเช่นอ่านไปแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่คือยากมากทุกคน
โหนี่คือทางสายใหม่ที่เราไม่มีความรู้เลย
เป็นศูนย์
เนี่ยก็เลยมาทำคลิปให้ทุกคนดูเพราะคิดว่าวันนี้ด้วยความที่ทุกอย่างมันฉุกละหุกแจ็คกี้ทำพลาดเยอะอะไรเงี้ย
มันอาจจะไม่ได้แบบถ่ายในช่วงเวลานั้นไว้ก็เลย
ตัดสินใจว่าเออมาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่ามาระบายให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยเป็นยังไง
ถ้าสมมติคลิปเนี้ย
ออนหลังจากที่ข่าวมันออกไปแล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ติชมแจ็คกี้หน่อยนะ
แจ็คกี้อ่ะจะได้เอาข้อคอมเมนต์พวกเนี้ยมาแบบปรับปรุงตัวเองอยากได้ feedback
เออยังไงก็ติดตามกันด้วยนะทุกคนฝากให้กำลังใจกันด้วยนะ
ทุกคนวันนี้นะคะก็เป็นวันที่เจ็ดพฤษภา
เป็นวันแรกที่แจ็คกี้จะได้อ่านข่าว
ทุกคนบอกตรงแล้วตื่นเต้นมากเลยตอนนี้คือนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยนะแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ทันแล้วก็ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
คือตื่นเต้นมากเป็นรายการแค่สามสิบนาทีเองนะทุกคน
เอาเป็นว่าวันนี้ให้กำลังใจแจ็คกี้ด้วยนะทุกคนกะว่าจะ
เอาน้ำเปล่านะคะใส่แก้วนะคะแล้วก็ถวายพระนะคะไหว้พระที่บ้านก่อนออกบ้านกันนะคะทุกคน ไม่มูเลยจ้าไม่มูเลย ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
อันนี้เป็นการแต่งหน้าแบบใหม่เหรอคะ
เราใช้แค่นี้เราก็แต่งแค่นี้ค่ะพอเพราะว่าปลอดภัยค่ะแต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้กำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะโดยคุณตอกแตกรอเราอยู่ตรงนั้นแล้วค่ะไปกันเถอะ
อืม
คิดว่าวันนี้จะรอดหรือจะร่วงหรือจะยังไงคะ
มันต้องรอดสิคะเพราะมันซ้อมมาตั้งสองรอบแล้วเราได้พลาดไปหมดแล้วในวันซ้อมวันจริงเราจะไม่พลาดอีกแล้ว
ผมยังพลาดทุกวันอยู่เลยครับ ผมหวนคำในรายการติดอ่างสับไปสับมาผมครับผมเป็นกำลังใจให้น้องครับน้องไม่มีทางแย่แบบผมแน่นอนครับ
ชื่อแจ็คกี้จ้า
ยังไงคะจะเข้าสู่แล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยทุกคนก่อนที่เราจะไปเนี่ย
เราต้องไปวางเอกสารพวกนี้ในโต๊ะของเราก่อนดูตำแหน่งของเราให้ดีแล้วก็แบบวาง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 ให้มันหยิบง่ายที่สุดเผื่อมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะ
ดังนั้นดิฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้ดิฉันไปก่อนแล้วนะคะ
ลูกสาวจะร่วงหรือจะรอดคะ
ก็คือคงต้องรอดแต่แบบตอนนี้ก็คือใจเต้นตึกๆยิ่งกว่าเพราะว่าพระมหาเถรสมาคมลูกสาวยังอ่านผิดอยู่เลยตอนนี้งงมาก
อวยพรอะไรดีให้ลูกสาวคะวันนี้
ต้องรับลื่นแหละแล้วก็อย่าลืมนะคะแจ็คกี้ X ข่าวสามสีค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
รับบทนางแบบคนนี้หรือเปล่า
เฮ้ยคือคนนี้คือสุดยอดมากคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมว่ะได้ไหมเขาต้องใช้คำว่าอะไร YouTube เราต้องเรียกว่าอะไร
เธอจ้า
เธอจ้า เธอจ้าคนนี้ยอดมากเลย
เออ
เรียกได้ว่ามาวันแรกเหมือนทำมาแล้วสิบปี
โอ้โห
มากความสามารถ
โอ้โห เก่งจังเลยเอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ถือว่าทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีขอบคุณกำลังใจจากทุกคนมากเลยนะคะเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยจะไปเปิด ไอ จี ดูว่าใครแท็กอะไรมาบ้างทุกคนไปก่อนแล้วนะขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะและกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า